ท่ามกลางความมืดของจักรวาลอันไร้ขอบเขต มีดวงดาวที่ส่องสว่างเจิดจ้ารอวันที่มันจะลุกเป็นไฟ และทำลายตัวเองในการระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นการตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในธรรมชาติ การระเบิดนี้เรียกว่าซูเปอร์โนวา เป็นเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยพลังงานมหัศจรรย์ และความรุนแรงที่เกินกว่าจะจินตนาการ เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มันจะเข้าสู่กระบวนการที่ซับซ้อนและอันตราย แกนกลางของดาวฤกษ์จะเริ่มยุบตัวด้วยแรงดึงดูดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เกิดการระเบิดของซูเปอร์โนวา มันคือการปลดปล่อยพลังงานออกมาในปริมาณที่เท่ากับแสงทั้งหมดในกาแล็กซี พลังงานที่ปล่อยออกมานี้สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล เราอาจไม่เคยได้ยินเสียงของซูเปอร์โนวา แต่ถ้ามันเกิดขึ้นใกล้โลกมากพอ มันอาจจะทำลายทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก การระเบิดนี้เป็นดั่งการลาจากที่ยิ่งใหญ่ของดาวฤกษ์ พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาส่งผลให้เกิดการกระจายตัวของธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของจักรวาล เช่นเหล็กและออกซิเจนที่ทำให้ชีวิตอย่างเราเกิดขึ้นได้ สิ่งต่างๆอาจถูกสร้างขึ้นภายในแกนของดาวฤกษ์เหล่านี้ ก่อนที่จะถูกส่งออกมาสู่จักรวาลเมื่อมันระเบิด ถ้าคุณจินตนาการถึงดวงดาวที่ห่างจากเราหลายพันปีแสง แล้วเกิดการระเบิดขึ้น แสงจากการระเบิดนั้นต้องเดินทางเป็นเวลาหลายพันปีจนกว่าจะมาถึงตาของเรา การระเบิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้อาจต้องรอเวลายาวนานก่อนที่แสงสุดท้ายของมันจะมาถึงโลก ซูเปอร์โนวาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่มันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงของจักรวาล เมื่อซูเปอร์โนวาเกิดขึ้นในกาแล็กซีมันไม่เพียงแค่ทำลายดาวฤกษ์ แต่ยังสามารถทำให้เกิดดาวเคราะห์ใหม่ และสิ่งมีชีวิตใหม่ได้อีกด้วย หลังจากการระเบิดวัตถุที่เหลืออยู่บางครั้ง จะกลายเป็นดาวนิวตรอนที่มีความหนาแน่นสูงมาก ในบางกรณีถ้าดาวฤกษ์มีมวลมากพอ การระเบิดอาจสร้างหลุมดำที่มีแรงดึงดูดจนแม้กระทั่งแสงก็ไม่อาจหลุดรอดออกมาได้ การค้นพบซูเปอร์โนวาเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง นักดาราศาสตร์ต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน และเทคโนโลยีล้ำสมัยในการสังเกตการณ์ บางทีการระเบิดของซูเปอร์โนวาอาจเกิดขึ้นในขณะนี้ แต่เรายังไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะแสงของมันยังไม่มาถึงเรา ในขณะที่เรานั่งดูท้องฟ้ายามค่ำคืน เราอาจไม่รู้เลยว่าดวงดาวที่เรามองเห็นอยู่จะหายไปในวันหนึ่ง อาจจะเป็นคืนนี้หรือในอีกพันปีต่อจากนี้ การระเบิดสามารถเปลี่ยนแปลงท้องฟ้าได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนกับการล่มสลายของดวงดาวที่เราไม่ทันได้รู้ตัว แม้ว่าการระเบิดซูเปอร์โนวาจะหายาก แต่ในแต่ละวันมีการระเบิดเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งในจักรวาล ซูเปอร์โนวาเป็นเครื่องหมายแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นการเกิดและตายที่สืบเนื่องต่อกันในจักรวาลที่ไร้ขอบเขตนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรที่เป็นตัวจุดชนวนการระเบิด และทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับดาวแค่บางดวง มันเป็นความลึกลับที่ซับซ้อน และยังไม่มีใครสามารถไขคำตอบได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเกิดซูเปอร์โนวา มันจะส่งคลื่นกระแทกออกไปในอวกาศ คลื่นเหล่านี้สามารถสร้างระบบดาวใหม่ก่อให้เกิดดาวเคราะห์ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ ในทางหนึ่งซูเปอร์โนวาอาจเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดชีวิตในจักรวาล ลองคิดดูว่ามีซูเปอร์โนวาที่เกิดขึ้นในกาแล็กซีอันไกลโพ้น และแสงจากการระเบิดนั้นกำลังเดินทางมาถึงโลกของเราในขณะนี้ มันจะเป็นการเฝ้ารอที่ยาวนาน แต่เมื่อแสงนั้นมาถึงมันจะทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสว่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซูเปอร์โนวาเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล เป็นการระเบิดที่ทำลายล้างแต่ก็สร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น เป็นความสมดุลระหว่างการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดในห้วงจักรวาล เมื่อเรามองขึ้นไปยังดวงดาว เรากำลังมองเห็นภาพอดีตของจักรวาล เพราะแสงจากดาวดวงนั้นอาจเดินทางมาเป็นพันๆปี และใครจะรู้ว่าดาวดวงนั้นอาจได้ระเบิดไปแล้ว แต่เรายังไม่ทันได้เห็นแสงของมัน สุดท้ายแล้วการระเบิดของซูเปอร์โนวาไม่ได้เป็นเพียงแค่การสิ้นสุดของดาวฤกษ์ แต่มันคือการกำเนิดใหม่ของธาตุ และเป็นการส่งต่อพลังงาน เพื่อก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆในจักรวาล ซูเปอร์โนวาไม่ใช่เพียงแค่การระเบิด แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงนิรันดร์ของจักรวาล เป็นการสิ้นสุดของบางสิ่ง และเป็นการเริ่มต้นของสิ่งใหม่